สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็ มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ โดยที่ มีการใช้สูตรต่างๆนะครับ ในการหาอัตราเร็วเชิงมุมนะครับ เป็นต้นในกอไก่นะครับ อนุภาคมวลนะครับ 0.1 กรัมเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic นะครับ ด้วยความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ก็คือ มีความถี่ f นะครับ 50 เฮิรตซ์และ amplitude คือตัว a นะครับ หน่วยเป็นเมตรถูกต้องนะครับ โดยเฟสเริ่มต้นเริ่มจาก0นะครับ เฟสเริ่มต้นคือไฟนะครับ เท่ากับ 0 คือไม่ต้องใส่อะไรนะครับ มีสมการการเคลื่อนที่ดังนี้นะครับ กรณีที่มีบวกไฟก็ต้องบวกไฟอย่างนี้นะครับ แต่กรณีนี้ไม่มีนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ จงหาอัตราเร็วเชิงมุมคือหาโอเมก้านั่นเองนะครับ โอเมก้าคือ2 พาย f นะครับ หรือ2 พายส่วน t นะครับ แต่ทีนี้เราทราบ f นะครับ คือ 50 เฮิรตซ์เราก็ต้องใช้ f นะครับ เท่ากับ2 พาย f คือ 50 ก็จะได้ 100 พายนะครับ เรเดียนนะครับ ต่อวินะครับ เป็นหน่วยของเรเดียนมันก็คล้ายๆกับเป็นระยะทางนะครับ แต่เป็นมุมนะครับ เรเดียน ส่วนวินาทีก็คือวินาทีนะครับ ต่อไปเรื่องของการกระจัดนะครับ และความเร็วนะครับที่ 0.01 วินาทีนะครับ การกระจัดนะครับ ก็เรามาดูสมการ y เท่ากับ a sin โอเมก้า t นะครับ อันนี้คือเป็นสมการของ การกระจัดที่ตำแหน่งใดๆอยู่แล้วนะครับ ที่ตำแหน่งเวลาใดๆนะครับ แล้วก็ใส่ amplitude คือ 0.01 นะครับ sin โอเมก้าคือเราหามาแล้ว คือ 100 พายแล้วก็ t นะครับ การกระจัดในที่นี้คือ y นะครับ เพราะว่าเป็นการกระจัด นะเป็นตำแหน่งของ วัตถุนะครับ ในแนวแกน y นะครับ ทีนี้เราก็เขาบอกว่าที่เวลา 0.01 วินาทีเราก็ แทน 0.01 ใน ตัว t เลยนะครับ ซึ่ง 0.01 คูณ 100 มันก็คือ 1 ใช่ไหมครับ ก็จะได้ไซน์พายนะครับไซน์พายคือไซน์อะไรนะครับพายก็คือแทนด้วย 180 องศานะครับ ดังนั้นเหมือนเป็นไซน์ 180 องศานะครับ ถ้านักเรียนจำรูปของวงกลมได้นะครับ ตัวนี้คือ 0 อันนี้คือพายส่วน 2 หรือ 90 ตัวนี้คือพายหรือ 180 นะครับ ดังนั้นตำแหน่ง 1 0 0 1 ลบ 1 0 อันนี้เป็น 0 ลบ 1 นะครับ ดังนั้น cos จะเป็นตัวข้างหน้านะครับ ส่วน sin จะเป็นตัวข้างหลัง นั้น sin พายก็คือตัว0ตัวนี้นะครับ0คูณอะไรก็ได้0นะครับ ดังนั้นคือ sin พายคือ0ดังนั้นคือการกระจัดคือ0นะครับ เมตรนะครับ ส่วนความเร็วนะครับ ความเร็วก็เนื่องจากว่าถ้าใครที่ diff เป็นนะครับ เราก็จะทำการ diff สมการนี้นะครับ dy by dt นะครับ มันก็จะได้อัตราเร็วนะครับ เวลา diff ก็เอาตัว a ออกมาเหมือนเดิมแล้วก็ diff sin ได้ cos นะครับ cos โอเมก้า t แล้วก็ diff ข้างในซีต้าอีกทีก็จะเป็นคูณโอเมก้านะครับ ก็คือ diff โอเมก้า t by dt นะครับ ก็จะได้โอเมก้าเฉยๆนะครับ ก็เป็นโอเมก้า a cos โอเมก้า t นะครับลองแทนค่าไปนะครับ100พายคูณ a นี่คือ 0.01 อยู่แล้วนะครับ cos 100พาย t นะครับ อันนี้คือการ diff นะครับ เวลาเรา diff ของการกระจัดเราจะได้ความเร็วนะครับ ก็จะได้พายคูณ cos 100พายคูณ 0.01 นะครับ ก็จะได้พาย cos พายนะครับ cos พายก็คือลบ1ใช่ไหมครับ ก็คือตรงนี้พอดี ก็จะได้เป็นลบพายนะครับเมตรต่อวินาทีนะครับคำตอบก็คือลบพายนะครับมาดูคอควายนะครับ ก็ให้หาอัตราเร็วและอัตราเร่งที่ตำแหน่ง 0.05 เซนติเมตรหรือว่าเราต้องทำเป็นเมตรนะครับ ก็คือ 0.005 นะครับ เมตรนะครับ จากตำแหน่งสมดุลนะครับ ก็ถ้าอัตราเร็วนะครับ จะต้องเป็นสูตร ถ้าอัตราเร็วที่ตำแหน่งใดๆนะครับ ก็จะเป็นโอเมก้านะครับ รูท a กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับ โอเมก้าคือ100พายนะครับ ที่เราหามาได้ รูท a ก็คือ amplitude นะครับ 0.01 ลบ 0.005 ยกกำลังสองแบบนี้นะครับข้างในเราก็จะได้0ถ้านักเรียนคำนวณเรียบร้อยนะครับ 87 ประมาณนี้นะครับ พอคูณไปปุ๊บมันก็จะได้ 0.87 พายนะครับ นะครับนี่คือคำตอบนะครับ ส่วนหา a นะครับ a ก็คือโอเมก้ากำลังสอง คูณกับ y เลยนะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นการกระจัดณจุดนั้นเลยนะครับ แทนที่เราจะใช้เป็น a ปกติเราจะหาความเร่งสูงสุดนะครับ คือ a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง a นะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น 0.05 เลย 0.005 นะครับ อันนี้ก็100พายยกกำลังสองนะครับ คูณ 0.005 นะครับ พายกำลังสองคูณ 0.005 นะครับ ก็จะได้ 50 พาย ยกกำลังสองนะครับ ต่อไปในส่วนของข้ององูนะครับ หาอัตราเร็วและอัตราเร่งสูงสุดนะครับ อัตราเร็วนะครับ v เท่ากับโอเมก้า a นะครับ อันนี้ ส่วน a นะครับ เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง a นะครับ แต่ข้อเมื่อกี้นี่คือการหาอัตราเร็วที่ตำแหน่งใดๆมันจะต้องมี v เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง โอเมก้ารูท a กำลังสองลบ y ยกกำลังสองนะครับ ส่วนอันนี้ที่ a ใดๆมันจะคล้ายๆกับ อันนี้เลยนะครับ เพราะว่า a ก็คือ amplitude ส่วนอันนี้ก็คือเป็นระยะทางใดๆนะครับ y ครับแต่ v จะไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าตำแหน่งใดๆนะครับ v เท่ากับโอเมก้ารูท a กำลังสองลบ y กำลังสอง ส่วน a ถ้าตำแหน่งใด a เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง y นะครับ y หรือ x ก็ได้นะครับ ทีนี้ข้อนี้จะเป็นการหาที่ อัตราเร็วสูงสุดก็คือที่ผ่านตำแหน่งสมดุลนะครับ โอเมก้าคือ100พายเลยนะครับ ส่วน a คือ 0.01 นะครับ ก็จะได้พายเลย นะครับ ส่วน a ก็คือโอเมก้ากำลังสองนะครับ คูณ a นะครับ 0.01 นะครับ ก็จะได้100พายยกกำลังสองนะครับ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ